สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ KTP Gamer นะครับ เอ็กซ์ ทู วันนี้ก็จะมาเล่นเซิร์ฟ Coffee roleplay นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาสอนการทำน้ำกระท่อมนะครับท่านผู้ชม ตั้งแต่การปลูกเอยยันตั้งแต่การซื้อยันปลูกแล้วก็ต้มเลยนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นเนี่ย อืม ขึ้นชื่อว่าเซิร์ฟ roleplay ใช่ไหมก็จะเป็นแบบใช้ชีวิตแบบจริงจังใช่ไหมก็ อันนี้ก็ต้องมีน้ำโค้กก่อนไปที่ปลูกกระท่อมนะ ต้องมีน้ำโค้กก่อน ถึงจะต้มได้ถึงจะทำอะไรได้นะครับว่าเราก็ไปซื้อกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค เรามากันเลย buy food ครับ buy F O O D นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จัดโค้กไป โอเค แล้วเราก็หารถไปนะครับท่านผู้ชม โอเค แล้วก็ทับ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส อาชีพผิดกฎหมาย แล้วก็หลุดจุดรวมอาชีพนะครับ แล้วก็น้ำท่อมนะครับ แล้วก็ซื้อเมล็ดนะครับ ส่วนที่ซื้อเมล็ดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะน่าก็จะอยู่ที่เดียวกับการปลูกแล้วก็การต้มมาเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเราก็ไปกันเลย เออ ผมก็ได้ทดลองไปแล้วนะ เออ ทดลองไปแล้วแหละหนึ่งต้นครับท่านผู้ชม แต่ผมต้มไม่ได้ ผมไม่มีโค้กนะเออขอตัดตอนที่ถึง อ่า ที่ทำน้ำท่อมเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ถึงที่ทำน้ำท่อมแล้วนะ มีใครอยู่หรือเปล่านั่นน่ะ น่าจะมีอยู่มั้งนะ โอเคครับ มีคนอยู่นะ โอเคครับ อ่า ก่อนที่เราจะไปปลูกเนี่ย เราก็ต้องซื้อก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็จะมายืนตรงนี้นะ แล้วก็ทับ buy seed นะครับ buy เอส เอส ดี แล้วก็ไทยนะครับ ซื้อต้นเมล็ดกระท่อม โอเค ก็เมล็ดหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม โอเค เราก็มาปลูกตรงนี้เลยนะ ปลูกน่าจะทับปลูกหนึ่งใช่ไหม เมื่อกี้ผมได้ทดลองดูแล้ว ปลูกหนึ่งหรือเปล่า โอเค ใช่ด้วย เห็นไหมมันก็จะเกิดมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็รอมันเกิดนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นบอกด้วยนะ เมื่อกี้ เนี่ย รอมันโตนะครับท่านผู้ชม แล้วก็รอไปนะ ถ้าเกิดใครอยากปลูกเยอะเราก็ปลูกแถบนี้เรียงไปเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้น่าจะโตแล้วนะครับ ก็ทับเก็บไปเลยนะครับท่านผู้ชม ทับก็ยังไม่โตอ่ะ มันยังขึ้นเรื่อยๆอยู่นะ ก็โอเค แล้วก็ทับเก็บไปเลยนะครับท่านผู้ชม ทับเก็บ
Surprise, motherfucker.
แล้วก็เก็บไปเลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ดีครับ เปล่านะ <laughs> ไปดีกว่าครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็ ทับตรงนี้ได้ครับก็ ตรงเนี้ยทำอะไรวะ คราฟปะน่าจะคราฟไทยนะ C R A F T T Y P E นะ คุณมีโอ้โหต้องมียาแก้ไอด้วยเหรอ โอเค ไหนๆก็ไหนๆละน่าจะ น่าจะมีของตรงนี้เปล่า น่าจะใช่นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ใช้ได้ปะเนี่ย โอเคน่าจะได้ buy food แล้วก็ซื้อยาแก้ไอมานะเออ นี่แหละครับ Coffee Roleplay นะ อ้าวคุณตำรวจจุดของผมทำไมเนี่ย โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ทับ C R C R A F T T เนาะ T Y P E นะ คุณยังไม่มีน้ำแข็งในกระเป๋า โอ้โหเราต้องซื้อน้ำแข็งมาอีกนะครับท่านผู้ชม คือนะ นี่แหละครับ roleplay ของจริงนะครับท่านผู้ชม โอเค ก็ buy food เหมือนเดิมนะ buy food เอ้า buy food F O O D แล้วก็ซื้อน้ำแข็งมา โอเคเราก็ได้ซื้อน้ำแข็งแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทำเหมือนเดิม C R A F T T Y P E นะ คุณกำลัง นำส่วนผสมต้มกันอยู่กรุณารอ ยี่สิบ วินาที โอเคครับ เราก็รอมันไปนะครับท่านผู้ชม รอมันนะครับ รอดูดิว่ามันจะ ได้เท่าไหร่ โอเค เราก็ได้สามารถกินได้แล้วให้เพื่อนนะครับ โอเค เราก็ได้ เอ๊ะ ลองนี้มันจะได้อีกไหม C R A F T T T Y P E โอเค เราไม่มียาแก้ไอ เดี๋ยวลองกด H ดูดิ เราก็มาลองกินดู กระเป๋าผิดกฎหมาย เพื่อเช็ค อยู่ตรงไหนผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เออ ไหนลองดูดิ ทับ จี พี เอส นู่นไหน ผิดกฎหมายอาชีพแล้วก็น้ำท่อม ก็มีแค่นี้แหละนะครับท่านผู้ชม เออ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนใครที่ไม่มีอุปกรณ์เครื่องเคียงเนี่ยก็ สามารถนะฮะมาเอาตรงนี้ได้นะ ก็ทับ buy food ครับ buy F O O D นะ เนี่ย แล้วก็ซื้ออะไรพวกนี้เออ เราลองไปทำอีกนะ โอเค ทดสอบลองเราต้องมาทดสอบอีกนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่า C R A F T T Y P E โอเค เราก็ได้อีก น่าจะได้อีกหนึ่งอันหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม อืม ก็รอมันไปนะครับท่านผู้ชม รอจนกว่ามันจะเสร็จนั่นแหละ ยี่สิบ วินาทีนะครับ รอไป โอเค เราก็ได้มาแล้วนะ สามารถกินได้และและให้เพื่อน ทับ ไอ เอ็น วี อ่า กินตรงไหนอ่ะ อืม ผมก็ไม่รู้นะ มันไม่มีท่อมวะ กินท่อมยังไง เออ ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกัน อ๋อ นี่ไงน้ำท่อม เอ้า โอเค เราก็มาลองกินดูกันเลย ไปถึงต้องมาตรงหน้ามันจะเป็นยังไงนะ มันจะเป็นยังไงนะ มาดูกันเลย อ่า เราเก็บอาหาร เนี่ยน้ำท่อม อ๋อ เวลาเรากินนะครับ เลือดก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วยเลยนะ เฮ้ย ดีว่ะ เฮ้ย โอเคครับ ก็ส่วนวันนี้นะครับ ก็ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ